ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ลง mod ภาษาไทยของ The Sims 4 นะครับ ครับผมเราไปเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราโหลด เดี๋ยวเราเข้าเกมก่อนดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเปิดเกม The Sims 4 ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดไปที่ Option นะครับ หรือจุดไข่ปลา 3 จุดนะครับ จากนั้นก็ไปที่ เกม Option ครับ จากนั้นก็ไปที่ Other ครับ แล้วก็สังเกตตรงนี้นะครับ Skip Mod ครับ ก็ติ๊กถูกไปเลยครับ แล้วก็ มันจะถามยืนยันก็ติ๊กถูกไปอีกรอบ แล้วจากนั้นเราก็ Apply ไปเลยครับ พอเรา Apply ไปแล้วก็กาออกไปได้เลย แล้วก็กดออกเกมนะครับ ออกจาก The Sims 4 นะ พอเราออกจาก The Sims 4 มาแล้วให้เราไปที่ My Document นะครับ พอเรามาที่ My Document ก็ให้เราไปที่ Electronic Arts ครับ พอเรามาที่ Electronic Arts แล้ว ก็จะสังเกตนะครับว่าจะมีไฟล์ของ The Sims 4 อยู่ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้ไปทำSkip Mod ตาม ก่อนหน้านี้ มันจะไม่มี โฟลเดอร์นี้ขึ้นมาครับ จากนั้นเราก็คลิกเข้ามาที่โฟลเดอร์ The Sims 4 ครับ จากนั้นก็ไปที่ Mod ครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาครับว่า ภาษาไทยก็ได้ครับ จากนั้นให้เรา นำไฟล์ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ ก็คือไฟล์ mod ภาษาไทยนั่นแหละครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description แล้วกันนะครับผม ไปหาโหลดกันได้นะ ก็ลากใส่เลยครับผม หรือจะก๊อปวางก็ได้นะครับ แค่นี้ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ ไปเข้าเกมกันเลยครับ จะสังเกตไหมครับว่าก่อนหน้านี้คือพวก อะไรอะ เมนูต่างๆของผมเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า จะกลายเป็นภาษาไทยหรือเปล่าจะสังเกตก็คือตอนเข้ามาแล้วครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นภาษาไทยเลยนะครับ แล้วก็ จะเด้งตัวนี้ขึ้นมาให้เราก็ ติ๊กถูกไปเลยครับ แล้วก็เล่นเลย จะสัง มันก็จะมีบางอย่างนะครับที่ไม่ได้ยังไม่ได้เป็นภาษาไทย 100% แต่ก็ ไม่เป็นไรครับ มันก็อย่างน้อยก็ดีกว่าให้เราเล่นแบบภาษาอังกฤษเพียว 100% เนี่ย มันก็ โห บางทีแทบดำน้ำ The Sims เล่นทันทีเลยแล้วกัน ครับผม ก็ขั้นตอนการติดตั้ง mod ภาษาไทยของ
Ah, Yabasani.
The Sims 4 ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สวัสดีครับ